ี่น้องเยสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพกันถึงว่าบมื้อนี้พบกับไอ้เบนคือเก่าครับเสี่ยวน้องพี่นอ้องเนาะออกมาหน้ามื้อนี้เอาสิพากันไปไปงม,มปาลาเราเชียวง <m uch an> ม,มปลาก่อนเออเดี๋ยวเอาสิพากันไปงม,มปลาเราพี่นอนะ้องเนาะเพราะว่าเสี่ยวโทรหาเ่ามีปลากรดอจะหน้าเพิ่นมาด้เดี๋ยวสิเป็นอะไรเฮาสิไปเบิ่งตอนเฮาฮอดหานาเลยน้องพี่น้องเนาะไอ้เบนก็กำลังนั่เสี่ยวไปอย่างพี่น้องเนาะก็สิพาไปเลอกหานาเพิ่น เขาก็กำลังงานพี่น้องไอ้เขากัได้เสียแต่พนต้นโบตกไงใครมีเบอรธธ์โท,ทรพันยาแทนก็โทรบอกไปหน,เนยเด้อ <c oughs> หน้าทางบ้านชีวิไล่หม่เลยเขาง,งานไปรีบพี่น้องก็เขาำำ่าช้ลำลําขาลําขาเนี่ยมีปลาเทียวโอ้เป็นน้ำคลอนเลยพี่น้องบันนี้แว่นกับชิลง่มุมปลาน,น้ำเชี่ยวเลยพี่น้องเลยเดี๋ดวย,ยวไอเนใส่หมูเผือดหรือไวน์อิตีปุ๊บทุกคนนั่น เบิ่งเลยงุ้มปลาไปเพิ่มับไอแว่นเลยวันนี้ปลาขอนอยู่หัวหน้าน้องพี่น้องเนาะไอแว่นกับเชียวชิมังงุ้มเบาแบบไปได้ไปได้ไปได้ได้เร็วพี่น้องได้เร็ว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 โอ้ตรงพาดุกน่าจะชุเลยพี่น้องนี่แันก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ดีด <à> ีดีนี่ไงเจ้าเราเจ้ามันสนี่ไงง่ายจังครับตะที่ว่าโง่ายนะพี่น้องเนาะจับปลาในน่ายากไรยได้อีกเว้ยโอ้โมนี่เป็นเว้ยได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้วนี่ พิษซ sí ิวฟิษซิวพี่น้องเอ้ยอ้มมะกึ่งหนึ่งม้ปล่อยทค่ตัวเดียมาแล้วมาแล้วมาแล้วพิษดุกพี่น้องฟิษดุกแบบนี้ฮอ้วี่พิลึกกว่าป่าเว้ยนี่โตแบบง่าย่นึงออพี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนีว้าตงไสได้เพ่นด้นี่ได้แล้วี่อได้นี่วทงานพี่น้องใ้กล้อง่อกล้องก่อนโอ้ยยัง บปแล้วไป้าอยู่ตลาดม่ค้าวที่โตยพี่น้องก็เศร้าเด้อบ่นี้เด้ออันเพิดเพินตัวหนึ่งมยังง่ายนะหาปลาธรรมชาติโอ้ดิดีดิดี้ดิดิ้ด้ดิ้้ดิด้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 ดิ้อ้ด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 ิ้ดด้ดิ้้ดิ้ดิ้ด้ดิ้้ดิดิ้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 ดด นี่นะนะล้างมือตัวนะได้เลยพี่น้องเลยเลยกองมากองมาโอ้ปลาดุกธรรมชาติพี่น้องเลยปลาดุกหน้านี่เองจับให้แน่นพี่น้องนี่เออเช็ดเช็ดไอ้กองดู้เช็ดนี่ปลาดุกปุณีเลยพี่น้องเลยหรือแรงแคเสียบไหมลูกเช็ดเออได้ปะนี่ จบปลาช่มืน่นเชี่ยวขึนไได้ป่ะนี่นะได้เพิ่งเลยวน,นี่เชียวอะไรเห็นได้เชี่ยวป่นี้เหเดนะี๋ยวเดี๋ยวตักสองมืน่นน,นี่แหละเ้็ไ้มมาดูเห็นบพี่นอง นี่เหยียบร้อยได้พี่น้องได้ที่อยู่น่านอยู่บกกันดมไอ้เอดใ่หมดได้นี่น่พี่น้องพี่น้องกล้องมืงนี่นี่เป็นงานโอ้ถักไรถักไ้ถือว่าบ้านนี้เสียวเพิ่นวมาชิลลงไปไฮยลุมเพิ่นมีอีกอยู่ไฮดรมพี่น้องเดี่ยแไอเอกับเสี่ยวชิลงไปไฮดรมกันน้ำไอเอมาเบ่ง้กันเลย เดี๋ยววันแรกจะขึ้นน้อาเสียงตอนนี้ก็ประมาณหาโมงกลัวแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะเดี๋ยวอยู่บ้านไอเ้เบ,บ้นมันยังยบนทันคับอย่างเงยน่อบัดมืดแล้วมันจังขับเออบัดขับแล้วมันจังมืดพี่น้องบ้านไอ้เบ้นหาโมงปลายนี่ย่งเงี้ยตะเบ้น,นอยูบ่บรรยากาศตอนแรงโอ้คือไอ้เบ้นก็เจ๊ไปดอกหนึ่งเมื่อกี้นี่ไอ้เบ้นก็บกบลำลังยางกำลังเสียวเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอีกไก่ที่สองก็ปวดริบพนุกตอดนี่พี่น้องเลยมีอย่างนั้นสิบน้อยหนึ่งนะคือว่าป้านี่ก็เขาอยู่พอกินนะพี่น้องเนะาะธรรมชาติบ้านนาเขากับน,นั่นนี่แหละไก่ช่อนนามเกี่ยวเขา่าก็จิมีปลาก่อนตำไห้หน้าน้ำไห้ได้มีน้ำข้างกับมีปลาอยู่ปลาขหญ่มาหอดแล้ว ไรตัวยังไล้หายเงี้ยโอย้พี่จะหอยม้มาว่ะเหมือนกับพี่น้องนี่ม้ามาลักก่อนลกปลาลุก็มีนี่นี่ปลาลกพี่น้องปลาลดโมเมนปลาหลาดเลยนี่ทันปลาหลาดเดียื่อว่าไพ่ก็เรเครยเห็นอันนี้ปลาลก ได้แห้วพี่น้องได้ล้วอเดี๋ยมัเห็ดอีกคุนี่นี่ี่นีเฮ้ยหต้องตรนอกเลยมาเอากล้องจับมนาเล็บเหวนโอ้โตมอญกวาดเก่งนะมันเห็ดรอบสองใกินเออมามามานี่อะพี่น้อง บิ่งไกลเงใกลเลเ,กลเ,ลเอาไมไเ็ดทุมยวม้วมามาแวกมาแ้วมา้วนะโอ้คักเลยนี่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 ดินดองดองนี่รถไฟเลยเป็นวน์จะได้ขาหูทำไมเขาู่ดรมหมีครับมันโอ้คักเลยนี่เป็นเหตุแ้วพี่น้อง พิดขาบ่ผิดขาบ่สังกิตผิดไว้เด้อสังกิตใช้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 โอ้แต่ผิดไว้พี่น้องผิดไวด้แปลว่าปลาขาวมาบ้านนี้กำลั <c oughs> งจะพอนะเว้ยนั่งเอ้ยปลาขใหญ่มาหอดแล้วปลาข่อยมาหอด ป๋าขอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางจิ้มดอกฮอขืออย่าวางจิ้มดอกฮอขือเสร็จเสร็จเสร็จเมื่อกี้นี่ก็ได้ปลาโคลนี่น้องเนาะตัวกันใหญ่เติบแล้วแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ขึ้นร้ายป๋าคนมาขีมาแล้วเกินเท่เลยนี่นะไปไปเรื่อยๆ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าป่าก็ได้หลายหลายเติบพี่น้องเอ้บัดนี้ก็สิมาเทียงลพี่น้องโอ้ักเื่อยงเื่อปานี่ไปกมวนเอาปาแบบวิีชีวิตบ้านนอกพี่น้องมีนําแต่า คนตกลิ้ 9, 10, 10, อน,อน,นเดี๋ยวแก้วเดินซิปหนึ่งพยายมต้อนนี่งชิ้นหนอนี่เนื้อทาเบิ็งไอ้แว่นสิ่พยายามต้อนไอ้เบิงไอ้แว่นได้เห็ดต้อนไว้อยู่นาของไอ้แว่นอยู่ที่บ้านบ้านดงบักไพ่น้องพี่หนอดูว่าปัดนาำผลตกลิ้นเรื่อยๆไายวันบวกลิ้นวางคนทางเที่ยวเปรี้ยเพื่อนไอ้แว่นกับชิบยานต้อน,น,นัเอามาเดินเบิงบรรยากาศตอนทอดเที่ยงเลยแบบนี้เนาะ ปลาดุกตัวที่มันน่อยปล่อยลูกน้องพี่นาะิูงน้องอนี่ระวาดุกเนี้นะแม่นเป็นปลาดุกธรมกรมชาตินนะปลดุกนไทน้ำหน้าน,นี่ยมฝนตกนาขึ้นเลี้ยงปลามันจะขึ้นมาหน้นนะาหนาเนาะแล้วคัดเนื้อับตัวที่มันน่อยลูน้องไปไปเตรียม่วเมีเั ไอแว่นกำลังลงล่างอันนี้อากาศดีดิน้องคนก็เที่วว่าเดือนชิปสองแว่นชิบมะทายคลิปกินปลาอยู่น้องอีกพี่น้องเลยคาดว่าเดือนชิปสองเขาเกี่ยวเขาแล้วไม่กินป,ปลาอยู่หนีพี่เขาโอ้ยเมินมาแล้วเม่นมาแล้วเม่นมาแล้วพี่น้อง,องออโอเคนะพี่น้องไมาเอาปลาวันนี้ได้ไล่เติม งปลาคอนกับเสี่ยวหรือว่าปลาดนี้คลิปนี้กับชิมีเพียงแค่นี้เลยพี่น้องคือว่าไปงมปลาตามที่ให้พอดีมันลองนิ้วก้อยเกี่ยวกับถือดอนอีกเจอนึงครับพี่น้องเนาะการที่ว่าพากไว้แค่นี้พากัน FC ประจุขั้วเนี่ยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้่ทีมงานชาวดินหรือว่าไอเเบนเด้อพี่น้องเด้อทุกคนไลค์คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี